โอ้หนอใครแซวน้องลิซ่ากันเนี่ยว่าเป็นผักบ้างนะคะ เป็นต้นไม้บ้างค่ะ หรือบางทีก็เป็นผู้เชียร์ลีดเดอร์ก็มีเหมือนกันนะ ถึงขั้นกับแซวเป็นชุดหางเครื่องเลยนะคะ บางท่านค่ะ งานคลิปนี้ค่ะ ขอแก้ความเข้าใจผิดให้กับน้องลิสสักนิดนึงแล้วกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นความตั้งใจนะคะของสไตลิสต์หรือเปล่านะ เอ๊ะหรือว่าสี่สาว blackpink ค่ะ เธอชอบนะคะของแบรนด์นี้ก็เลยเลือกกันแบบว่า 4 ปีซ้อนกันไปเลยนะคะ โดยชุดของพวกเธอค่ะทั้ง 4 คนนะคะ ก็มาจากแบรนด์ดังที่ชื่อว่า The Blonds ค่ะ เป็นแบรนด์แฟชั่นชั้นนำนะคะ มาจากนิวยอร์กนะคะ ได้รับการดีไซน์มาอย่างพิถีพิถันค่ะ จากดีไซเนอร์ดูโอชื่อดังนะคะ ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินดังมาแล้วหลายคนค่ะ รวมถึงนะคะเคยร่วมงานกันกับทาง MAC Cosmetics อีกด้วยนะคะ ซึ่งชุดของทั้ง4สาวค่ะที่ใส่มานะก็เป็นคอลเลกชันนะคะของทาง The Blonds ค่ะ กันทั้งหมดเลยนะคะ โดยไล่เรียงปีกันเลยนะ เริ่มจากเจนนี่ค่ะ เป็นคอลเลกชันนะ Fall 2016 นะคะ ตามมาด้วยนะคะโรเซ่ค่ะกับคอลเลกชัน Spring 2017 นะคะ ส่วนของพี่ซูค่ะเป็นคอลเลกชัน Spring นะคะ 2018 ค่ะ แล้วก็น้องเล็กค่ะลิซ่าค่ะเป็นคอลเลกชันล่าสุดนะคะ 2019 นะคะอ่ะอย่างนี้นะคะเห็นแบบนี้แล้วนะคะ มันเรียงกันต่อปีเลยนะ 16 17 18 19 นะคะ แอดก็เลยคิดว่าเอ๊ะ หรือว่าจะเป็นความตั้งใจนะคะของพวกเธอนะที่จะเลือก จากดีไซเนอร์แบรนด์เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็เอ็นดูนะในความช่างจินตนาการนะคะของบลิงเหมือนกันนะก็เข้าใจนะคะเพราะว่ารักหลอกนะคะจึงหยอกเล่นนะคะแอดเองนะเห็นชุดนี้ครั้งแรกก็ยังนึกถึงนกแก้วเลยนะแบบว่าเฮ้ยเห็นครั้งแรกเป็นสีเขียวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ๋อแล้วก็มีใครทันสังเกตหรือเปล่านะคะชุดของโรเซ่ค่ะ ดูเหมือนว่าจะเป็นเวอร์ชั่นต่อจากคราวที่แล้วนะน่าจะมาได้จากแบบ inspiration จากบงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดูแล้วมันก็คล้ายๆกันนะแต่จริงๆเนี่ยก็ชุดจริงๆเต็มๆเลยนะที่ถ่ายมานะคะก็สวยมากๆเลยนะมันเป็นเดรสสีเทานะคะอมม่วงค่ะเป็นลายดอกแล้วก็สไตลิสต์มีการหั่นแบ่งครึ่งนะคะเอามาทำเป็นเกาะอกกับกระโปรงค่ะแล้วก็มีการใส่ทับเป็นเสื้อขนฟูๆนะคะอยู่ด้านบนแบบนี้ค่ะสวยหวานเชียวนะคะก็เป็นแฟชั่นนะคะปี 2021 ค่ะคือตรงนี้ยังไม่มีวางจำหน่ายนะคะส่วนอีกชุดหนึ่งก็เป็นของพี่ซูนะชุดนี้ก็เลิศมากค่ะเห็นพี่ซูเธอมาโพสต์ลงใน IG นะคะเป็นแบบแนวสวยหวานเนาะก็อย่างที่เห็นแล้วค่ะชุดนี้นะคะดูแล้วแบบว่าเป็นลุคแบบเจ้าหญิงเลยนะก็เอาลุคแบบเต็มๆนะคะเอามาให้ดูด้วยแล้วกันค่ะจากคอนเสิร์ต The Show เมื่อวานนี้นะคะแล้วคุณล่ะคะตอนเห็นชุดครั้งแรกนะคะของน้องลิซ่าแล้วนะคะรู้สึกยังไงนะหรือว่านึกถึงอะไรก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะอันนี้แอดเอารูปทั้งหมดค่ะเอามาให้ดูแล้วกันค่ะก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า